มาค่ะ วันนี้เรามาทำกระท้อนคลุกพริกเกลือกันนะคะ นี่ค่ะ กระท้อนญาติให้มานะคะ นี่ค่ะ ลูกก็ไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ นี่เรามาคลุกพริกเกลือกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ทำไม่เผ็ดนะคะ จะได้เด็กๆจะได้ทานได้ค่ะ ขยำแล้วก็กินได้เลยค่ะนะคะ เราคลุกพริกเกลือไว้ค่ะ ก็กิน จะแซ่บมากเลยค่ะนะคะ คลุกให้เขาให้เข้ากันนะคะ ค่ะ กินแบบบ้านๆค่ะ ต้นญาติให้มาค่ะนะคะ คลุกพริกเกลือสักหน่อยก็กินได้แล้วค่ะนะคะ อร่อยเลยค่ะ แต่ใส่พริกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเผ็ดค่ะ เดี๋ยวเด็กจะทานไม่ได้ค่ะ หลานๆชอบกินค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ทำไม่ยากนะคะ พริกเกลือค่ะ ใส่พริกใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกป่นนิดหน่อยอย่าไปใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดค่ะนะคะ ค่ะ เนี่ยนี่ก็ทานได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยฉ่ำๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ฉ่ำๆมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ช่วงโควิดนะคะ ทำอะไรก็ต้องสะอาดนิดนึงค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ ให้เข้าเนื้อเลยนะคะ จะได้อร่อยอร่อยค่ะ นะคะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ นะคะ ทำง่ายๆเงี้ยค่ะ คลุกขยำให้นานหน่อยก็ได้ค่ะ จะได้เข้าเนื้อค่ะ จะได้นิ่มๆค่ะ ทานแล้วจะได้อร่อยๆนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ ก็จะมีน้ำเยิ้มๆออกมา พริกเกลือจะได้เข้าไปค่ะ แล้วก็จะกินได้ความฉ่ำมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ คลุกให้เข้ากันอย่างเงี้ย ให้นานหน่อยนะคะ มันจะได้อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ กระท้อนบ้านเราเองค่ะ นะคะ นี่เห็นไหมคะ ทานได้แล้วค่ะ รับรองแซ่บค่ะ ลองนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ อร่อยค่ะ ลองทำดูทานกันดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ฉ่ำๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอขยำให้นานหน่อยก็ เอ่อ พริกกับเกลือก็จะได้เข้าไป แล้วก็น้ำก็จะฉ่ำมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ น่าทานไหมคะ เห็นไหมคะ เอ่อ ง่ายๆแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ